ม.ปาวี ฝรั่งเศสสุดแสบ ที่คนสยามเกลียด เหตุเตือนใจ รศ. 112 ตราด กับรอยสักบนพระอุระเสด็จเตี่ย ในเหตุการณ์รศ. 112 ที่สยามถูกคุกคาม ด้วยความแตกต่างกันอย่างมาก ของพลังอำนาจทางทหาร จากมหาอำนาจ จักรวรรดิฝรั่งเศส เพียงแค่ส่งเรือรบมาไม่กี่ลำ กลับสามารถบีบบังคับอาณาจักรสยามให้ยินยอมเสียดินแดนและผลประโยชน์ ครั้งเมื่อรศ. 112 สยามเองมีความด้อยกว่าฝรั่งเศสทางอำนาจกำลังรบ เหตุครั้งนี้ ยังสร้างความคับแค้นใจแก่ชายชาติทหาร ที่ไม่สามารถปกป้องราชอาณาจักรไว้ได้ ซึ่งเป็นแรงผลักดัน ให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงเร่งปรับปรุงประเทศ ให้เป็นอารยะเช่นเดียวกับยุโรป พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือพระนามที่ทหารเรือนิยมเรียกกันว่าเสด็จเตี่ย พระองค์ได้สักรศ. 112 ตราด บริเวณอุระ ซึ่งขณะเกิดเหตุการณ์นั้น เสด็จในกรม มีพระชนมายุเพียง 13 ชันษา เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจถึงเหตุการณ์อันน่าขมขื่นนี้ กรมหลวงชุมพร พระองค์ได้ถือว่า มีบทบาทสำคัญในการปรับแผน ปรับปรุงกำลังทหารเรือของสยาม โดยรัชกาลที่ 5 ได้ส่งพระองค์ เสด็จไปศึกษาวิชาทหารเรือ ที่โรงเรียนนายเรือกรีนวิช แห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของโลก เพื่อนำกลับมาพัฒนากิจการทหารเรือของสยามให้ทัดเทียมยุโรป เมื่อกลับมายังสยาม เสด็จเตี่ย จึงได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการพัฒนากองทัพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เสด็จเตี่ย เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งโรงเรียนนายเรือ และเป็นครูทหารเรือประจำโรงเรียนนายเรือ ซึ่งนอกจากจะได้ถ่ายทอดวิชาทหารเรือ ให้แก่นักเรียนนายเรือรุ่นแรกๆแล้ว ยังทรงรับสักหน้าอกรศ. 112 ตราด ให้นักเรียนนายเรือสายตรง เพียงไม่กี่คน ด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง เพื่อปลูกฝังให้จดจำเหตุการณ์นี้ กรมหลวงชุมพร ทรงนิยมสักยันต์ ทั้งพระองค์ตั้งแต่สมัยวัยหนุ่ม รูปสักที่มีบันทึกมีดังนี้ หนุมาน ลิงลม บริเวณพระชง เพื่อให้เดินเร็ว มังกร เลื้อยพันบริเวณแขน เพื่อให้มีกำลังแขน อักขระบริเวณข้อนิ้ว เพื่อให้ชกต่อยได้หนัก และรศ. 112 ตราด เพื่อเตือนใจ การสักรศ112 ตราด นี่ยังเป็นสัญลักษณ์ของตำนาน ทหารเสือกรมหลวงชุมพร ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทหารคนสนิทของเสด็จเตี่ย ที่แก่งกล้าวิชาอาคม และการทหาร เหตุที่มีคำว่าตราด เพราะฝรั่งเศสได้ยึดเมืองตราดไว้ ทำให้รัชกาลที่ 5 ต้องแลกเปลี่ยนด้วยดินแดนมณฑลบุรพา โอกุตปาวี นักสำรวจชาวฝรั่งเศส ผู้สำรวจดินแดนบริเวณฝั่งแม่น้ำโขง เคยเป็นกงสุลฝรั่งเศสประจำกรุงเทพมหานคร เมื่อเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2435 นายปาวีเป็นผู้ยื่นคำขาด ต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในกรณีวิกฤตการณ์รศ. 112 เพื่อให้ไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ที่กำลังมีเรื่องพิพาทแก่ฝรั่งเศสทั้งหมด แต่เมื่อไทยให้คำตอบไม่เป็นที่พอใจ นายปาวีจึงเดินทางออกจากประเทศไทยทันที ถือเป็นการตัดความสัมพันธ์ทางการทูต จากนั้นกองทัพเรือฝรั่งเศส ได้ยกเรือรบประกอบด้วยเรือแองกงสตอง เรือก่อแมท และเรือกองบาติแซ เข้ามาปิดอ่าวไทย ทำให้ไทยต้องยอมปฏิบัติตามข้อเรียกร้อง และสูญเสียดินแดนลาว ให้แก่ฝรั่งเศส เป็นพื้นที่ประมาณ 143,800 ตารางกิโลเมตร ส่วนตัวเราตายไว้ยืน ไว้ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือ ว่าเราคือทหารเรือไทย บทเพลงพระนิพนธ์เกิดมาทั้งที วงเล็บเดินหน้า ในพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์